รีวิวที่จริงใจ ลูกยางสาวญี่ปุ่น เปิดภาพเบื้องหลังการเดินทางมาแข่งขันที่ประเทศไทย ปิดฉากลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็คประชาชน กหญิง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งเทศบาลนครนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยในครั้งนี้มีสโมสรลูกยางจากต่างประเทศเข้าร่วมแข่งขันด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นคืออารันมาเรยามากาตะสโมสร จากประเทศญี่ปุ่น ที่จบทัวร์นาเมนต์ด้วยตำแหน่งรองแชมป์ หลังแพ้ให้กับ พี อี เอ ศรีสะเกษ ซึ่งหลังจบการแข่งขันชูนะโอโมโตะลูกยางสาวญี่ปุ่น ถึงกับโพสต์ภาพเบื้องหลังถึงการเดินทางมายังประเทศไทย พร้อมทั้งยกให้เป็นเมืองที่ช่วยเติมเต็มความสุขให้กับเธอนอกจากนี้ยังชื่นชมว่าเมืองไทยมีอาหารอร่อยและอยากเดินทางกลับมาอีกครั้ง มันเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสุขฉันหัวเราะกับทุกคนในทีมเยอะมากๆ การได้กลับมาเมืองไทยอีกครั้งทำให้ฉันได้ตระหนักว่าฉันได้สร้างกำลังใจและความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนมากมายขนาดไหน ที่ประเทศไทยอาหารอร่อยมาก ฉันอยากไปอีกชีวิตฉันเต็มไปด้วยความความสุขขอบคุณมากๆ บอลเร็วชาวญี่ปุ่นเปิดใจสำหรับอารันมาเรยามากาตะสโมสร จากลีกญี่ปุ่น ฤดูกาลหน้าจะมีนักกีฬาไทย เดินทางไปเล่นทั้งหมด สาม คนประกอบด้วยวิมลรัตน์ธนพันธ์ อัชราพรคงยศ และดลพรสินโพ